สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูไข่กระทะโรลกันค่ะ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างแปะให้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มดูส่วนผสมกันค่ะ น้ำร้อนจัดนะคะ นมสด น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งสาลี แป้งมันนะคะ ผสมกันอยู่ในนี้ค่ะ มีเกลือป่นด้วยนะคะ มาเริ่มผสมกันเลยค่ะ คนนมสดกับแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ปริมาณทุกอย่างพี่แปะไว้ให้หมดแล้วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ได้แยกเกลือกับแป้งมัน เพราะว่ามันปริมาณไม่เยอะนะคะ ก็เลยใส่รวมกันในถ้วยเดียวค่ะ สำหรับน้ำร้อนจัดนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปแล้วคนเร็วๆค่ะ กะเอานะคะ ปริมาณที่พี่ใส่ไว้ให้ก็กะไว้ให้เฉยๆค่ะ เวลาผสมเราก็สังเกตดูนะคะ ไม่ให้แป้งของเราเหลวเกินไป แล้วก็ไม่ให้ข้นจนเกินไปนะคะ ที่ผสมน้ำร้อนจัดเข้าไปคือเราอยากให้แป้งสุกประมาณ 50-60% นะคะ เวลาเราเอาไปทอดในกระทะจะได้ใช้เวลาไม่นานค่ะ ผสมเรียบร้อยก็พักไว้ 10 นาทีนะคะ พอพักแป้งได้ 10 นาทีแบบนี้ค่ะ พี่ก็จะมาผสมส่วนของท็อปปิ้งต่างๆนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ผสมก็ได้นะคะ เวลาทอดในกระทะเราก็จะใส่ไข่แล้วก็ส่วนต่างๆลงไปได้นะคะ เหมือนทำทาโกยากิหรือว่าขนมครกค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่วันนี้พี่ไม่อยากเสียเวลานะคะ รีบทำนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่ส่วนผสมทั้งหมดรวมไปนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ทาน้ำมันพืชลงไปค่ะ ไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอเทแป้งลงไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใช้ทัพพีค่ะ กดๆเพื่อกระจายส่วนผสมให้ทั่วๆกันนะคะ ถ้าใครจะใช้ฝาครอบไว้ก็ได้นะคะ แต่ของพี่ไม่ครอบค่ะ ใช้ไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุกเหลืองค่ะ ขยับนิดนึงนะคะ ไม่ให้หยุดอยู่ที่เดิมนานค่ะ ไม่งั้นสีจะไม่สวยทั่วนะคะ นี่ค่ะ พอด้านหน้าเริ่มสุกแบบนี้นะคะ เราก็ดูด้านล่างค่ะ ถ้าได้ก็กลับด้านแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลาสุกแล้วเราก็จะกลับด้านอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปม้วนนะคะ แล้วก็กลับด้านขึ้นแบบนี้ค่ะ ม้วนแบบง่ายๆเลยนะคะ ใครจะม้วนเลยก็ได้ค่ะ แต่ของพี่ใช้เป็นไม้ไผ่ม้วนแบบนี้นะคะ แป้งจะได้ไม่แตกง่ายค่ะ ม้วนแล้วก็กดไปแน่นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้ตัดไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาตัดให้เพื่อนๆดูค่ะ หัวท้ายเราก็ตัดออกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่เสมอกันค่ะ ตัดชิ้นตามชอบเลยค่ะ รสชาติของไข่กระทะโรลสูตรนี้ก็จะออกคล้ายๆทาโกยากิเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาจัดใส่จานเลยค่ะ สำหรับซอสนะคะ ใครจะใช้เป็นซอสแบบไหนก็ได้ค่ะ เป็นซอสทาโกยากิก็ใช้ได้นะคะ แต่ของพี่วันนี้จะใช้เป็นมายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ไข่กระทะโรลค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆปรุงกันแบบบ้านๆแบบนี้ก็สามารถ ติดตามรับชมจากครัวบ้านๆได้ทุกวันนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เลือกดูค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ